การใส่ปุ่มส่งข้อความใต้คลิปVDOนะคะ เราอยากให้ลูกค้าค่ะ ติดต่อเราใต้คลิปVDOเลยทำยังไงค่ะอันดับแรกนะคะ อันนี้นะคะที่ดาเข้าค่ะ เป็นมุมมองของเพจในเวอร์ชันเดสก์ท็อป ถ้าทุกคนเป็นมือถือนะคะ ให้ไปปรับเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปก่อนทำยังไงอันดับแรกเลยนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาที่ Google Chrome นะคะ อันนี้ดาเลือกให้เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปแล้วเนาะ ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าทำยังไงนะคะ ก็ให้มาตรงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่มีลูกศรขึ้นด้านบนตรงนี้นะคะแล้วสไลด์ขึ้นไป สไลด์ขึ้นไปนะคะ เห็นไหมคะว่าขอเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อปนะคะ ติ๊กไปเลยนะใครไปทำที่คอมพิวเตอร์ก็ง่ายเลยอันดับแรกนะคะ ตรงสร้างโพสต์นะคะ นะคะ ติ๊กไปตรงคำว่ารูปหรือว่าVDOนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปที่คลังภาพนะคะ ไปเลือกVDOที่เราต้องการจะโพสต์สมมติว่าโค้ชดาจะโพสต์VDOนี้นะคะ โพสต์VDOนี้นะคะ ติ๊กไปนะคะ เพิ่ม เขาจะถามนะคะ เราก็ใส่แคปชั่นของเราไปว่าVDOนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอันนี้คือเขาดา test นะคะ test นะคะ ใส่แคปชั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนสังเกตตรงนี้ไหม ทุกคนสังเกตตรงสัญลักษณ์นะคะ ที่อยู่ใต้คลิปVDOตรงนี้ไหม จิ้มไปหนึ่งครั้งนะคะ ทุกคนจะเห็นว่า มันจะมีสัญลักษณ์ให้เราเพิ่มเติมเยอะแยะเลย เกี่ยวกับโควิดไหม แท็กสินค้าไหมนะคะ รับ WhatsApp ไหม แสดงความรู้สึกหรือเปล่า แล้วก็มีตรงคำว่ารับข้อความ ติ๊กไปเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ติ๊กไปแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม ใต้VDOของเราอะค่ะ มันจะมีคำว่าส่งข้อความนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการโพสต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูVDOที่เราโพสต์ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่ามันจะมีกล่องให้ ส่งข้อความใต้คลิปVDOไหมมาดูกันเลยนะคะ test ตัวนี้นะคะ นี่ไงทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนะคะ มันมีคำว่าส่งข้อความเห็นไหม เรียบร้อยค่ะ คราวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าดูVDOเสร็จของเราสมมติว่าเราทำVDOขายใช่ป่ะลูกค้าก็ติ๊กมาตรงส่งข้อความ มันก็เข้าไปที่ inbox เราเลย โดยที่คลิปนี้ค่ะ ไม่ต้องยิง ad โฆษณาก็ได้นะคะ โพสเสร็จแล้วก็เอาไปแชร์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 เนาะถ้าลูกค้าเขาต้องการที่จะติดต่อกับเราเขาก็คลิกมาตรงส่งข้อความเลย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ